สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับห้องเรียนครูนุชนะคะ ก่อนที่เราจะมาทบทวนบทที่ 1 ปลาบึกในน้ำลึกนะคะ เราเรียนสระอึมีตัวสะกด เราไปฟังเพลงสระอึกันก่อนเลยค่ะ
หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงหึงหึง บัวในบึงมีผึ้งมาตอม ลงดมดอมบัวบานในบึง หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงสระอึ อึงบึงจึงดึงขึงให้ตึง ยืนรำพึงนึกถึงปึงปัง หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงหึงหึง บัวในบึงมีผึ้งมาตอม ลงดมดอมบัวบานในบึง หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงสระอึ อึงบึงจึงดึงขึงให้ตึง ยืนรำพึงนึกถึงปึงปัง
เรียนฟังไปแล้วนะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าคำสระอึในบทเพลงนั้นมีตัวอะไรบ้าง คุณครูให้นักเรียนเคยเขียนลงในสมุดแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนน่าจะจำได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมีแบบฝึกทบทวนนะคะ เกี่ยวกับสระอึค่ะ ให้นักเรียนเติมคำที่หายไปนะคะ คุณครูจะให้คำมาทั้งหมด 8 ข้อนะคะ ให้นักเรียนเลือกเอาคำที่คุณครูให้มานั้น เติมให้เป็นคำที่ให้ได้ใจความนะคะ อย่างอันแรกนะคะ ข้อที่ 1 ขออาวอขาวไม่โทข้าว เราจะนออึงอนึง หรือนออึงอนึงไม่เอกนึ่ง เลือกมาอย่างเงี้ยนะคะ เอามาเติมตรงนี้นะคะ มีทั้งหมด 8 ข้อนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนอ่านจนคล่องแล้ว นักเรียนก็จะรู้เลยค่ะ ว่านักเรียนจะเติมคำไหนดี อย่างคำสุดท้ายนี้ถูอะไรดีคะ ถูพื้นหรือถูผื่นนะคะ จากนั้นครูมีแบบฝึกอ่านให้นักเรียนมา อ่านประโยค แบบฝึกชุดที่ 1 สาระที่ 1 การอ่าน หนูน้อยพิชิตการอ่านประโยค 1. สมศรีล้างจานในครัว 2. ปลาดุกว่ายน้ำที่บึง 3. วินเดินไปโรงเรียน 4. กล้ากับแก้วร้องเพลง แบบฝึกหัดชุดที่ 2 หนูน้อยพิชิตการอ่านประโยค 1. น้ำตาลกินข้าวตอนเช้า 2. น้องเล่นน้ำที่น้ำตก 3. ภูผาขับรถไปห้าง 4. หนูนิดแปรงฟันตอนค่ำนะคะ เป็นการฝึกอ่านประโยคชุดที่ 1 และชุดที่ 2 มีอย่างละ 4 ข้อนะคะ ให้นักเรียนอ่านส่งคุณครูนะคะไปดูการบ้านนะคะ การบ้านของเราก็คือ ให้นักเรียนอ่านประโยคส่งคุณครูนะคะ แล้วก็คัดลงสมุดนะคะ ทั้งหมด 8 บรรทัดนะคะ ส่วนแบบฝึกที่เติมคำอันนั้นก็ทำด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปทบทวนบทที่ 1 ปลาบึกในน้ำลึกคลิปนี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำการบ้านนะคะ แล้วอย่าลืมทบทวนการอ่านทุกวันเลย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ